ภัยสุขภาพ ฝุ่นจิ๋ว PM สองจุดห้า รู้หรือไม่ว่า ฝุ่นจิ๋ว PM สองจุดห้า เป็นอันตรายต่อสุขภาพขนาดไหน คำตอบคือ หนึ่ง. มีผลต่อระบบทางเดินหายใจ ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ ผู้ป่วยโรคปอดเรื้อรัง เช่นโรคหอบหืด โรคถุงลมโป่งพอง ทำให้เกิดอาการกำเริบของโรคได้ค่ะ และยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคหอบหืดในคนปกติ รวมทั้งหอบหืดในเด็ก โดยในระยะยาวจะทำให้สมรรถภาพปอดลดลง จนเกิดเป็นโรคถุงลมโป่งพองในผู้ไม่สูบบุหรี่ เป็นปัจจัยเสี่ยงให้เกิดโรคมะเร็งปอดได้ค่ะ สอง. มีผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจขาดเลือด เพิ่มอัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วยโรคหัวใจได้ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง รวมทั้งยังส่งผลกระทบต่อทารกในครรภ์ด้วยนะคะ ดังนั้นอย่าลืมเช็คค่าฝุ่นเป็นประจำทุกวัน ทางแอปพลิเคชันเช็คฝุ่น สามารถดาวน์โหลดได้เลย ดูแลสุขภาพ และช่วยกันลดฝุ่นด้วยการงดเผากันด้วยนะคะ เพื่ออากาศสะอาดของพวกเราทุกคนค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต สอง กรมประชาสัมพันธ์